สวัสดียามเช้าจ้า เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี แม่ออนนะคะ หัวก็ตื่นนอนจ้าหัวก็ตื่นนอนเก้าโมง พ่อบ้าน ตาลงไปปั้นได้ให้ลูกค้า แม่ออนเพิ่งตื่นนอนค่ะ อัปเดตนะคะแม่ออนได้แขนแล้ว ช่วงตัว เหลืออีกประมาณนี้หนึ่งดอกแล้วก็จะใส่ระบาย นะคะ เมื่อคืนได้แขน เหลืออีกสองดอก <laughs> หกทุ่มนอนหกทุ่มค่ะนอนหกทุ่ม เกือบตีหนึ่งอ่าก็ได้ เหลือแขนอีก ดอกดอกกว่าๆนะคะ ส่วนคอนะคะคอจะเป็นคอตั้งขึ้นเป็นข้อบัวนะคะนี่ด้านหลังแม่อ่อนก็จะ แบ่งแยกตรงนี้ให้มันเวลาเราใส่คอมันก็จะได้แบบ บริคับนะคะแล้วก็จะถักเป็นข้อบัวพับลงมานะคะเพื่อนๆ อ่าเป็นลายหัวใจเพื่อนนะเพิ่นส่งมาจากสวิตเพิ่นว่า เป็นรูปหัวใจ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าดอกไม้ใน เคินไว้อย่างก็อันนี้ โอ้ยยังสิละพึ่งตื่นนอนแล้วก็คิดบ่ออกพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ